ธรรมะที่อาจารย์นะคะพระอาจารย์ท่านสอนมาว่า หน้าที่ของลูก นะคะหน้าที่ของลูกก็คือพวกเรา เรามีแม่ถูกไหมคะแม่แล้วพ่อหน้าที่ของลูก พ่อแม่ให้ชีวิต ให้เลือดเนื้อให้ลมหายใจ ให้กายสังขารนี้ครบ32ประการ เรานะเป็นหนี้ท่าน ท่านสอนแบบนี้นะคะเราเป็นหนี้ท่านแล้วนะ เราเป็นหนี้ชีวิตเราเป็นหนี้ลมหายใจ เราเป็นหนี้เลือดเนื้อเชื้อไขของท่านเราเป็นหนี้กายสังขารนี้ของท่าน ฉะนั้น เมื่อเราเป็นหนี้ท่านเราต้องใช้ไหมลูก ใช้ไหมคะ ใช้อะไรคะ ส่งสตางค์ เลี้ยงดูท่าน กตัญญูต่อท่าน แล้วก็ส่งความรัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความสุขให้ท่าน ใช่ไหม ต้องใช้ ใช่ไหมลูก เราไม่รู้ว่านี่คือหนี้ท่วมหัวหนี้บุญคุณนี้ ฉะนั้น หนี้ส่วนหนี้ ที่ท่านให้เราใช้ชีวิตเรา ฟังดีๆนะ หนี้ส่วนหนี้นะเราต้อง ตอบแทนพระคุณคือเป็นคนดีเป็นเด็กดี นะคะแล้วก็ส่งเงินให้ท่านที่ท่านเลี้ยงเรามาส่งเราเรียน นะคะ หรือบางคนที่พ่อแม่ไม่มีทรัพย์แล้วเราต้องหาเงินเรียนเองแต่ท่านก็ให้ร่างกายเรามา ให้เลือดเนื้อให้ชีวิตให้ลมหายใจเรามาเราก็เป็นหนี้ท่านเราก็ต้องส่งเงินเลี้ยงดูท่าน